เปิดตำนาน ยถาวที ตถากาลี พูดอย่างไร ทำได้อย่างนั้น คืนหนึ่ง ฉันกับแฟนเดินทางข้ามจังหวัดไปทำธุระบ้านญาติที่ไม่เคยไปมาก่อน หลังจากที่ขับรถตาม Google Map นานหลายชั่วโมง จนไปถึงอำเภอที่ห่างไกลจากตัวเมือง ทั้งสองข้างทางก็กลายเป็นป่า และถนนเองก็เปลี่ยนเป็นถนนลูกรังเส้นเล็กๆ ราวกับถนนที่ถูกทิ้งร้าง ตอนนั้นเอง พวกเราก็เริ่มใจคอไม่ค่อยดีนัก เพราะคิดว่าตัวเองหลงทาง และไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน เพราะแถวนั้นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ทำให้ระบบนำทางล่ม แถมแถวนั้นก็ไม่มีคนให้ถามทางอีก พวกเราเลยตัดสินใจขับรถตรงไปจนถึงทางแยก ในขณะที่แฟนของฉันตัดสินใจว่าจะเลี้ยวขวา อยู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นในรถอย่างชัดเจน ราวกับว่าดังขึ้นจากเบาะหลังว่า
ผิดทาง
ทันทีที่ได้ยินเสียงนั้น แฟนของฉันเลยตัดสินใจกลับรถเพื่อย้อนกลับไปทางเดิม จนถึงถนนเส้นหลัก และระบบนำทางก็สามารถทำงานได้อีกครั้ง พวกเราเลยยึดการเดินทางตามถนนเส้นหลักเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้หลงทางอีก ในขณะที่กำลังขับรถบนถนนเส้นที่มีรถยนต์วิ่งสวนไปมา แฟนของฉันก็ถามขึ้นมาว่า ฉันได้ยินเสียงบอกทางก่อนหน้านี้หรือเปล่า ฉันพยักหน้าเบาๆ และหลังจากนั้นพวกเราก็ไม่เคยพูดถึงเสียงนั้นอีกเลย